มันมาถูกเนี่ย บดบ้างแหวนไหม
จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์เด้อจ้า ป้าจ้าเฮาสิพามาเบิ่งสามพ่อลูกกำลังประกอบอีแตกจ้า มื้อนี้ก็ได้เรื่องงามวันดีจ้า
ปลุกผี
ประกอบอีแตกจ้าสิสิสตาร์ทติดบ่บูจ้า
ปลุกผีครับ
ดอกอะไรปะ ครับ เดี๋ยวสีน้ำมันมันห้างเสีย
อืม
ว้าย
อู้ยมันลางหัวพี่เนี่ย ยังผมมอเลยมันแข็ง
สิฟื้นบ่
เดี๋ยว โอ้ยโอ้โห
แม่นคนเข้าห้อง ไอ ซี ยู บ่นี่
อืม
เอ้ยมีหมุนนะเว้ย
เป็นคนข่อยคนเขาหอยซีอยู่
บาดเลย แล้วก็ไปยกหางขึ้น
ผ่าตัดหัวใจ
กำลัง
สิรอดฟื้นบ่บ่ฟื้น
กำลังเปลี่ยนเลือดอยู่
<laughs> กำลังเปลี่ยนเรื่อง
ถ่ายเลียดติจ้อย
ยังใส่
อันนี้ทายอย่างมันนี่
ฝนก็รินเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ทายแหวนไหมอ่ะ
แจ้งแสะแจ้งแสะ
เฮ้ย
ไปเลยกำลังเอาหัวใจ
เหยียบแห้งเลย แหวนสามตัวหาร้อยเนาะไม่เลย
มื้อนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีเด้อจ้า
ไปยกมา
ปลุกผี
ฤกษ์งามยามดีสิได้
ปลุกผี
ถ่ายเลียดให้ยายเฒ่าจ้า
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นคนก็เข้าห้อง ไอ ซี ยู สิฟื้นบ่บุจ้านี่ถ้าเบิ่ง
เดี๋ยวก็เอาเอา
เปลี่ยนแหวนใหม่จ้านี่
เอาหัวลงมา เอาเลยเอาเลย ไปเลยไปเลย
แหวนเบิด
ปัง
ไส้เข่าเนาะก็เบิดตัว
มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์จ้าเด็กน้อยก็บ่ได้ไปโรงเรียนคุณครูไปประชุมไปอบรมจ้า ประชุมอยู่บ้านอื่น ครูก็เลยหยุดให้เด็กน้อยนักเรียน
โอ้ยอันนี้ไหลมาเลย
แขนยาวก็คอขึ้นแหน่กะ
อืมลืมซื้อน้ำมันเครื่อง
ลากน้ำมันไปเบิดแล้ว
กูจะเข้าไปซื้อมันเครื่องนี่
เออ
มันไปตุ่ม
บอกบอกไปก่อน ไม่แจกไปเหรอ
นี่ มันผู้เหลือกับนี่
มันเครื่องอย่างสั่ง
เออ
มีผู้เดือดอย่างนี้
เอาแล้วไปเอาคืน
เนาะ
เดี๋ยว
ครับ สิฟื้นบ่ฟื้นบ่ครับแต่เบิ่งเด้อ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวขวดน้ำออกไปกันพอแล้วพอแล้ว
จำเป็น แล้วไปฟ้า
สร้างจำเป็นเด้อจ้าสร้างจำเป็น
นั่นก่อน
เอาพอเราหัวขึ้นแล้วรู้สึกว่าใส่ ครับใหญ่สับเฮียดิเอาใส่
เอาเอาเข้าไป
เอาทางนั้นขึ้น
ป้า
มีตรงสืออยู่
จอย
นี่เอาลูกศร ครับ เห็นมีลูกศรเนี่ยลูกศรขึ้นเอาทางนี้ขึ้น
อ๋อใช่ใช่
เอาเออเอาทางนี้ขึ้นแล้วก็ใส่เข้าไปอย่าเฝ้าซุปเข้าไปได้ซุปข้าวไว้ถ้าตั้งแหวนใส่แล้วก็
ใส่เบิ่งดูเฮ็ดเป็นบ่
หาแหวนกัน
เอาซุปเข้าไปข้าวไว้ กลายมาหมุนอันนี้ หมุนบักกระเดื่องนี่เห็นมัน
สิสตาร์ทติดบ่เฮ็ดเบิ่งดู
เอา เฝ้าซุปเข้ามาอยู่แล้วบ่
อืม ข้าข้าแหวนนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปอกนี่ไปรัดเอาป้า ให้เดี๋ยวน้องขัน ขันแก่ๆตรงนี้พอ
ดูดิ
เอามันเป็นใส่ทางนั้นเอาก้านสูบเข้าไป โอ้ย แหวนกันได้สิหัก เอาตั้งลูกศรขึ้น
เออแล้วบอกไปหาจัง
เอาขึ้นมา เออสูบเข้าไป เออสูบไปมันตามแหวนแล้วก็พ่อ
มืดตึบอ่ะ
มันนี่หมุนแหวนมานี่หมุนแหวนกันเอา เอาแหวน
หัวโค้มาแย่งติล่ะปะ
หมุนแหวนน้ำมัน อย่าให้มันอยู่ซื้อบูดปากมันนี่ นี่ปากมันนี่ แต่มันคืออยู่เทิงสิ นี่เห็นว่านี่เห็นยังสิ แล้วก็นี้ตัวที่สอง เห็นปากมันไป เห็นไป
เออ
อยู่ซื้อบูดบ่
มาจัง
บ่ให้มันอยู่ซื้อบูดก็ได้
อืม
ให้มันอยู่ตรงไตก็ได้ ไปไป
เออ
เออ ได้ไป
เออ
ซื้อบูดบ่
บัวบัวมันอยู่นี่
เออให้มันเสียงเสียงบูดลงทางใดก็ได้
เออตัวสามมันเสียงถึงว่าสิ
เสียงขึ้นเทิงบ่
เออ
เออก็ได้ได้ปะ
อืม
เอาตัวสุดท้ายสุดท้ายมาทางพี่ ใหญ่มันอยู่ซื้อปากบูดกับพ่อ ไปรันมา เออ เอาสวัสดีใส่ โอ้โหนี่แหละ
สร้างจำเป็นเด้อจ้านี่บ่แม่นมืออาชีพจ้าสร้างจำเป็น แต่ว่าก็พอถูๆไถๆไปได้จ้า
จับไว้จับไว้จับไว้ เดี๋ยวมันเคลื่อนจับไว้เออมันสิแหวนสิเคลื่อน เดี๋ยวจะหมุนดิขั้นหมุนแหวนมันสิเคลื่อนถ้าเอานั้นมาคอออกไป เอาตอกตอกเข้ามา ตอกลูกสูบ มันคอแห้งดิ โอ้ยเอาเล็กมาคอมันล่ะ
โอ้ย
โอ้ยทำไมตัว ให้มันจุ่งปุ๊กปุ๊กปุ๊กเข้าไปไหม อย่าหมุนเด้อแหวนมันจะเคลื่อน หมุนไปจ้า พอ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 จะหลุด นะ
เข้าแล้วบ่ก้า
แค่แล้วป่ะ เอาทางลูกสูบมาป่ะ
ทางไปพุ่นน่ะ
เออทางทางมามันจะหลุดจากกันเนี่ย
ไม่ไม่นายเตี้ย
นำ ทางมาเลย คอเออคอมา เออคอมา คอมา คอมา อีกอีก ก็
ต่ำเลยป่ะ
เอาซับใส่มัน
ครับ
เอาเขียมันมาใส่ ใส่เอาซุปใส่น็อตขัน น็อตมัน
อย่า สุดใส่
เนียน เอาได้บ่มือหน่อยๆเอาทางตรงเสือขึ้นคือกันดิ
โอ้ย
เห็นบ่ตรงเสือ
มันโคตร
เออนี่ลูกศรนี่
เขาได้เตี้ย
คือเขาหลุมว่ะ
เบิ่ง
โคตรน้อย
มีวิธีของเขานี้ จริงๆต้องถอดตัวนี้ยังไม่ได้ถอด
แม่ไทยด้วยแม่
คันแน่นๆเด้อวางยากันเด้อ
แม่
ไถยังไถแน่ให้สตาร์ทติดกันแน่ <laughs> สิสตาร์ทติดบ่
ที่มันคือ
อย่าเพิ่งว่าไถ
ว่างยาที่จะเป็นลากมาให้จากให้หน้านี่
เฮ็ดให้มันติดกันจะค่อยว่าไถไถก็ยังค่อยไถ
เดี๋ยวหวาน
มันคันแน่นเกินคันดูมันมีตัวหวาน
สร้างก้า คันให้เบิดทุกโตเด้อน็อตน่ะ
ข้าง
มี ประกอบซับปิงอันนี้ใส่ได้ปะเนาะบัดเอ้ยลืมประกอบก่อน
ถอดไม่
มันขันหลายตัวด้วยวะ
ได้แล้วป้า คะแนนแล้วบ่
ยัง
หันไป เป็นไหนมึงบอกใส่พร้อมเป็นไหน หันเข้าไป เอานี่แหวนตัวห้องตัวนั้นป้า
ไป
แหวนตัวเป็นห้องตัวสิบสี่นี่ตัวนี้ หันไปคะแนนไป
อืม
เอานี่แหวนเอาไป
เรียบร้อย
แหวนลงมา
ก็พ่อละจ้าเป็นผู้บอกจ้าให้ เด็กน้อยเฮ็ดจ้าบ่จับก็บ่เป็ดจังเทียจ้าไปจ้างเพิ่นก็ได้เสียเงิน
เอาตัวนี้ไปซุปเขานั่นก็ ซุปเขามองตัวซับปิงที่เอาปิ่นเขายาน หมวก หมวกมัน
โอ้จะเป็นหอนเอานี่
หมวกหูปิ่นซุปเข้าไปเลย
อืมนะ
เอาแล้วตัวนี้ เอาตะเกียบ
ฝนก็ลิ้นสามเม็ดพ่อแม่พี่น้อง ว่าแม่นสิตกแฮง
เอาตะเกียบไปใส่
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
บนขีบมามาดิ เอาเสียบเข้าไปทางใน
มึงเลย
ให้มันไปถือถ้วยทางใน
เสียบมันไม่ว่าแก
มันจะเป็นนุ่มๆมือหรอกเสียบเข้าไปถือว่า
เสียบหัวมันจะเสียบมันไหน
เสียบเข้าไป
มึงเลยบะ
หัว
เสียบเข้าไปเลยดิ
โอ้
เออ ไหว
ชีพี่
ต้องไปอ่ะ เขามองมันหรอ
บรู้
อันนี้แมน นี่แหนนทางสิขาดดิมันถึงอายุแล้วพอแล้ว
ไหนต่อ
แหนนไป
แล้ว
มั่นใจ ว่าแหนน
แค่นี้ใช่ไหม
โอ้ อืมเห็นไหม ว่างอยากเด้อ
เอาเจ้าแห่งว่าบ่ให้แน่นคักเนาะฟ้า
คนละตัว ตัวนี้สู้กำลังเลย ตัวนี้ อ่อนบ่ได้
เป็นตาติดบ่ล่ะฟ้า ติดแหน่เด้อปู่ย่าเอ้ย ให้เราได้เอารถดำนาให้มันแล้วแหน่ คันนี้ล่ะจ้า อั่น เอา
บทอัดบท
รถไปใส่รถนั่งดำนาจ้าคันนี้ล่ะ
เอามาตั้งครบจุดก็ยอมติด
แค่งงของเต้
เอาแน่นเด้อกวาง
โอ้สร้างกาคือหน้าดำเด้อ
จับมา แฟนเหรอน้องเจอกัน ออกมา
สิติดบ่กะ
รถมันบอกครบสุดไม่ตาจะติด นี่
เอา บ่มั่นใจตอนสตาร์ทบ่ติดติ
มา
รถเราต้อง ครบสุด
ติดแหน่เด้อแต่บ่ติดจั่งใด
รวมในเด้งสิ
ขันแน่นแน่น
มันมีสีเสียกไว้
ไถไปโคโลอยู่หั้น
เราเรียน
พ่อแม่พี่น้องลางคนเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า นั่งดำนาให้เบิ่งอีกแหน่พะนะจ้า พอดีรถเรา อาการหนักจ้าก็เลย <laughs> จอดหลายมื้อจ้าอาการหนักยายเฒ่าอาการหนัก
โอ้
โคตรเถาเลย
ติดแต่อีแหละ
แต่สิบปี นี่เขาติดเยอะๆเจ้า
อยากติดด้วย แน่นไป
ตัด
แล้วกล่องติดใส่ตัว ต้องครบสุดค่อยติด
ฟ้าฟ้าปิดน้ำมันบ่ครบสุดมันบ่ติด ต้องกินฟ้าน้ำ
มา
ตัด
ไปคือคันเร่ง
เอามาเลยตัวนี้ใส่ได้เลย
ฮะ
ตัวน้อย
มาเลยหน่อยนะ
เขาก็บอกว่าเด็กไง ว่าเด็กหน่อยกัน
หน้าดิ
ใส่รถครับ
เอาอะไรอย่างเงี้ย
น็อตเด็
นี่อะไรเสียงอ่ะ
ได้ยินบางอย่างจะบอก
เป็นตาติดบ่ละสร้างสองสร้าง
บ่ฮู้
บ่ฮู้ติ
ติดอยู่
สร้างจำเป็นบ่ฮู้
ตี ลองเบิ่งดู
โหแห้ง
บ่ติดเฮาก็บ่ได้ดำนาแล้ว พ่อแม่พี่น้องก็ท่าเบิ่งอยู่เนาะ
เบอร์ที่เจ็ด
ท่าเบิ่งว่าเฮาสิ นั่งดำนาอีกมื้อใดน้อติ
เปลี่ยนแต่แหวนนี่คือบ่ได้เปลี่ยนปอกเปลี่ยน ที่พอใส่อยู่ ป่า
ถ้าแม่นเปลี่ยนแต่แหวนเอาไปสร้างเพิ่นเปลี่ยนให้จักบาท สิบ่พันกว่าพุ่นติ
ขามือคนที่เขา
ก็จังว่าแต่อันแหวนกันห้าร้อยแล้ว
เป็นบวกขามือไปก็
พันกว่าพุ่นล่ะ
พันกว่า
โอ้ค้ามือบ้านบุญว่ะ
เอาก็พันแล้วเนาะ
ไปที่คาคน
เปื้อนน้ำมันเนาะ
ล่างอะไร
ก็จังซี่แหล้วถ้าแม่นเฮาเฮ็ดเอาก็เอาไปสร้างเฮ็ดก็ เสียไปอีกพันกว่าบาท
คุณนาย
ตีว่าบัด
ครับ
ใส่สายพานเลยป่ะเนี่ย
หน้าคือ
ใส่สายพานเลย
หน้าคือขาวแท้
สายภาพน่ะใส่หมุนติด
เออ
ตีไม่รู้ว่าตีบ่
เอาลองดูสิ
เล็ก
เป็นแล้ว
ลองดูสิจะติดไหม อึดอึดอึดโอ้ติดบ่น้อนอนอ
หมุนเร็วๆก่อน
ๆอันนี้มันก็บดีดลงเองเหรอพ่อ
เอาเอาใกล้แล้ว
มันหลุด
เอาไปก่อนเดี๋ยวไปมัด
ใจเข้า
ลองไหมด้วย
เอาหนึ่งสองเอาลองอีกเทียหนึ่งติดบ่ติด โอ้ติดอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้อง อือควัน โอ้ติดอยู่เด้อจ้าว่าเป็นสิบ่ติดจ้า
ครับใส่สายพานกัน
สายพาน
แหวนเพิ่นหักจ้าก็สิได้ม้างออก
ไปควันลงไหลบ่ทันได้อยู่
แหวนหักจ้าก็เลยได้พากันม้างออกใส่ไหมจ้าซื้อมาใส่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ควันลงอย่างครับ
อ๋อยังมาอยู่
แหวนบ่ทันได้อยู่ มันดันไป แหวนอยู่นี่เนี่ยเก็บไปอะไรไว้แล้วมัน
บัดสิเอาไปอั่นลองอีหลีสิติดบ่ล่ะฟ้า
หมุนดันไปมึงเร็วๆหมุนดัน
บัดนี้สิเอาอั่นลงไปลองไร่นาเด้อจ้าว่าสิสิแห้งบ่จ้า นั่นแหละแนวเหยียบ โอ้บัดนี้สิเอาใส่แนวเหยียบแนวยืนต่อบัดนี้ เอาลวดออกเลยจอย จ้าวันนี้เขาก็สิได้ดำให้นี่แหละจ้าให้ติดเทียงนี่แหละจ้าบัดนี้ มื้อนี้กันได้ไถไว้จ้าเอารถล่องเบิ่งจ้า ประกอบแหวนเขาแล้วเพิ่นสิไถได้บ่จ้าไถได้อยู่จ้า พอดีเฮาแต่งรถแล้วแล้วเฮาก็สิเอารถนั่งดำให้นี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้อง จ้าก็เป็นว่ามื้อนี้ ซ่อมรถเด้อจ้าซ่อมรถอีแต๊กจ้า ซ่อมรถไถเดินตามจ้า ก็ซ่อมได้อยู่จ้าไถได้อยู่ จ้าคลิปนี้เฮาขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะคลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะค่ะขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานำเด้อจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้าเพื่อเป็นการบ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้าเฮาก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำจ้ามื้อนี้เฮาก็ได้กล่าวคำว่าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย